ไก่ตัวเมียเนี่ย อ้าวไก่ตัวเมียไงเออก็ต้องเอวอ่อนละทวยหน่อยนะคะเออไก่ตัวผู้ก็ต้องแข็งขันแข็งขันเออ อาจารย์นาลีเหรอคะ อาเชิญค่ะเชิญอาจารย์นาลี
มีดครับมีด ของอาจารย์ผู้ช่วยวางไว้ตรงนี้หายไปไหนครับ
อ๋อ เดี๋ยวไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยจะเหยียบมันจะกัดนะเนี่ย
ขอเสียง
ใต้บ้านช่วยดูหน่อยดิ
ขอเสียงหน่อย
อ้าวทีนี้กติกาฟัง ถ้าพอไก่ตัวเมียให้เนตรนารีให้เนตรนารีทุกหมู่ยืนขึ้น ถ้าเสียงไก่ตัวผู้ ลูกเสือทุกคนยืนขึ้นและทำท่าทางนะ รู้ไหมตอนที่ครูร้องนั่งตบมือไปใครไม่ทำเดี๋ยวจะมีรางวัล